สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ในหน่วยครอบครัวสุขสันต์อยู่นะคะ และในวันนี้เราจะเรียนเรื่องการมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัวกันค่ะ เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ คำคล้องจองบ้านหลังหนึ่ง ตัวฉันมีบ้านหลังหนึ่ง เป็นที่พักที่พึ่งทุกเวลา ฉันช่วยพ่อแม่ ปลูกผักเลี้ยงปลา กวาดบ้านถูบ้านดูงามตา ช่วยกันรักษาให้น่าอยู่เอ่ย และเรามารู้ความหมายกันค่ะเด็กๆ ความหมายของการมีส่วนร่วมของบุคคลภายในครอบครัวค่ะ คือการใช้เวลาร่วมกันของคนในครอบครัว ทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อฝึกให้ลูกได้เรียนรู้ ซึ่งเป็นพื้นฐานต่อการพัฒนาการทางด้านสังคม เพื่อให้ลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ กิจกรรมที่สมาชิกทำร่วมกันมีสองประเภทคือ หนึ่ง กิจกรรมที่ทำร่วมกันภายในบ้าน และ สอง กิจกรรมที่ทำร่วมกันนอกบ้านค่ะ กิจกรรมภายในบ้านที่ทำร่วมกันนะคะ เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน เก็บกวาดบ้านค่ะ ต่อไปเด็กๆสามารถช่วยล้างจาน ล้างแก้ว และรดน้ำต้นไม้ค่ะ และที่สำคัญคือเด็กๆสามารถช่วยพับเสื้อผ้าของตนเอง กวาดบ้าน ถูบ้าน ซึ่งสามารถทำได้ทุกวันนะคะเด็กๆ การทำกิจกรรมร่วมกันนอกบ้านนะคะ เช่น การออกกำลังกาย การปั่นจักรยาน การปลูกต้นไม้ หรือการไปทำบุญที่วัดค่ะ ในวันสำคัญทางศาสนา การรับประทานอาหารร่วมกันนอกบ้านนะคะ เรามาดูสรุปของการมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัวกันค่ะ หนึ่ง เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สอง สร้างนิสัยที่ดีให้กับตนเองและสมาชิกในครอบครัว สาม สร้างความสนุกสนานในการทำกิจกรรมร่วมกัน สี่ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี มีความสามัคคีต่อกันภายในครอบครัวนะคะเด็กๆ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ให้เด็กๆระบายสีการทำงานต่างๆ ตามจินตนาการค่ะ ชิ้นที่สอง เขียนคำตรงข้าม อ่อน แก่ กว้าง แคบ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ